ว่าน่าจะปวดหัวมากกว่า
เหี้ย
Next
ชื่อเล่น
ไอ้ปาล์มแน่เลยไอ้เนี่ย
ชื่อเล่นเทเท
อืม
ไอ้ปาวาดดีอ่ะ ใช่
440
ไม่มันไม่ได้ถ้ามึงมาเล่น Gartic phone เนี่ยต่อให้มึงวาดดีเท่าไหนอ่ะมึงก็แบบ มึงก็วาดดีๆไม่ได้หรอกเชื่อกู
เออ ต่างสักหน่อย
มึง
ชื่อเล่นเท่ๆ 440ด้วยนะเกียร
มึงน่าจะได้เห็น
ใครใคร
มึงน่าจะได้เห็นผลงาน
ใครอ่านว่าเท่ใครอ่านว่าเท่
ชื่อ
ชื่อเล่นเท่
เล่น
เทนอกไม่ใช่
ดึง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 
ไหนวะ วันอันไหนอะมันกดตัวยังไง
ตามมันเข้ามาไง
กูยังไม่เห็นคนเลย
กูยังเรียนตาเข้าเลย
มึงกดเข้าลิงก์มานะ
กูไม่
แล้วมึงก็ตั้งชื่อกดจอย
กูไม่
แค่นั้นแหละ โหโหโห ดูแพนด้ากู
ทำไมกูกดจอยไม่ได้
โอ้ โห
เออเออเน
โหโห โห
อืม
เน
อืม
สมมติว่า วิไอเนี่ยวิทยาศาสตร์เขาเอา พานาเรียมาทดลองอะ มึงกล้าจับมันปะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงปาล์มพลังเรียนมันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่อง ยังไงกูไม่ทางเห็นมันอยู่แล้วเว้ย ส่องมาก็ตั้งหลายครั้งแล้วนะ
เอ้ยมาแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยว
กูไม่เคยกูไม่เคยส่อง
เหี้ยเริ่ม
พระสงฆ์พระสงฆ์ทำสมาธิบนภูเขา
จระเข้อ้วนท้วนในทะเลสาบ เขียนที่อะไรอ่ะแย่งเขียนอะไรอ่ะ
โอเคกูได้ละกู
เขียนอะไรก็ได้อะ
เอาเนี่ยแหละ
ให้คนอื่นเขาวาด
กูเอาเนี่ยแหละ
ให้คนอื่นเขาวาดได้อะ
เออ
หรือ
ตัวเนี่ย
กูเอาเนี่ยแหละกูเอาเนี่ยแหละ
อันนี้เป็น dynamic นะถ้าเกิดว่ามีคนกด เสร็จ
กดเสร็จ
กดเสร็จแล้วคือคนอื่นก็จะเสร็จ ก็ต้องทำให้เสร็จด้วย
โอ้โห
อ๋อ
ภาพมันสั้นเนี่ย
เฮ้ย ความ
เขาเหี้ย
ไม่เกิด
จะว่ายังไงอ่ะ โอ้โหเหี้ยใช้เมาส์
อะไรอ่ะกูจะว่าใครมัน ใครมันคือแบบมึงไม่มีอะไรจะใส่แล้วใช่ไหม
พระตก อืมพระตกอะไรดีแหละ
กูว่าเสียได้ของกูแน่เลย โอ้ยใช้ปากกาไม่ติดด้วยแอปนี้ แย่นะ อย่าไว้เลยต้องใช้นิ้ววาดจริง โคตรเกลียดเลย
ไม่จำเป็น เหี้ยยังลบอยู่ไหนวะ เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยในมือถือมันไอ้นี่ละ มีอัปเดตใหม่สามารถเลื่อนไอ้นี่ได้ละเลื่อนหน้ากระดาษ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เย็ด
เล่นหน้า
ทำได้ไหม หรือว่าอะไรหน้าเดียว
Everybody kung fu fighting
กูไฟตีตึ๊ดตึ๊ด กูรู้แล้วใครวาดรูปนี้กูจะเดา
เหี้ยมากเลย
กูจะวาดหน้าคนนั้น
จะทำไงดีวะ เหี้ยใช้น้ำเป็นไอ้เหี้ยกู เหลือกี่นาทีเนี่ย
แซลมอนน่ากินจัง
จอห์นสีหน้า <laughs> ชื่อจีน เผื่อคนไม่รู้
ชีเจ光西โอโชชีชั่ว
ไอที่ชายชุดดำที่เต้น อาชิมิโยราติ
คำอะไรวะ ตลกมากมั้ง
อืมตลกมากเมื่อกี้ถามจริง
อืม
แบบขำไม่เลิกเลย
ไม่ขำละ
แค่มันผสมสีไงวะถามจริงมันมีสีให้เลือกเหรอ
ตอนนี้เฮีย ตอนนี้เฮียแบบ not funny ดิครับ
ใช่มัน มีสีเท่าที่เลือกได้ไป
กูทำได้มากกว่านั้นเว้ยกูคิดว่า กูทำได้
ถ้ามึงคิดว่าเก่งทำได้มากกว่านั้นก็เอา
ตามนั้นเพื่อน
ไม่
เอาละเริ่มเละแล้ว
ไม่ต้องโอ้โห มึง <laughs> มึงยังต้องตัดเส้นอีกเหรอ
ระบายสีทับเส้นนะครับน้องๆงานยากไปด้วย
ก็คอน โทรซัดได้ ก็คอนปีน
เฮ้ย control Z ได้จริงเหรอ เฮ้ยเคียได้จริงเคีย control Y อ่ะเอาเคีย control Y ไม่ได้
อืม
โอ
一见关系诺心说。
้
<laughs> แค่ชีดีกว่าควงชื่ออาคุณกูมาทั้งเท่าผู้มาเนอนี่
รู้ไหมความลำบากอย่างหนึ่งอ่ะ คือไอเนี่ยมันซูมเข้าไม่ได้เว้ย
ใช่ ลำบากกว่านั้นคือในมือถืออะ
อืม อ่ะกูเสร็จแล้วมึงว่าไง
กูเสร็จแล้ว
กดกูต่อยนะกดกูต่อยนะ
กูกำลังกด
ต่อยแน่ปั๊ม
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูอันนี้ไม่ใช่กู
กดสองแล้ว
<laughs>
เฮีย
ไม่กดหนึ่งคนสองก็คือไอ้นี่เทิร์น
อืม อ๋อเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วโทษโทษโทษดูพอร์ตดูพอร์ต
ไม่เป็นไรเว้ย
กูวาดเหมือนใครเว้ย เหมือนใครวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ให้พวกมึงไปเดากันเองแล้วกัน
เหี้ยกูยังไม่ได้หัวเลยอ่ะ
บอกแล้วครั้งแรกก็อย่างนี้แหละตา
เหี้ยแม่งเหี้ยแม่งลุ้นจัดเลยอ่ะเหี้ย คือแบบ เหี้ยแม่งตัวไม่อย่างนี้นะ เหี้ยกูวาดเหมือนเหี้ยแม่ง อธิบายไม่ ไม่
มันจะวาดยากอะไรวะ
เหี้ยแม่งอธิบายไม่ถูกอ่ะเหี้ยแต่แบบ เหี้ยนิดเดียว
อยากให้มันสูงได้มาก
มันก็แค่วาดรูปมันยากตรงไหนกูอยากรู้อะ
ไม่ได้ยากครับเหี้ยความยาก
มันยากตรงที่มันวาดรูปเนี่ยครับนี่
เหี้ยกูต้องหัดวาดรูปอ่ะแล้วมัน
มันต้องหัดวาดรูปเหรอวะ
มันขนาดนั้นเลยนะ
รูปในคอมแม่งลำบากสัสๆเลยกูถึงไม่ค่อยอยากวาดปกติกูจะเทียบนี่เอา
ไม่เป็นไรตาไม่เป็นไรในมือถือก็ลำบากพอกัน
เหี้ย เหี้ยเมาส์เปิดแม่งกดช่วยอะไรไม่ได้ดิครับ
โคตร
ทำไมตามันเรื่องเยอะจังวะ
เดี๋ยวก็ชินใช่เดี๋ยวก็ชิน
เหี้ยมือกูสั่น ตีมันสั่นคิด
คือแบบไม่โคตรงงเลยอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยมันวาดไม่ได้มันวาดยากเกินไป
เนี่ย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 
ปลามึงอย่านะกูขอร้องนะเหี้ยมือกูสั่นนะ
ทำไม
ตามันชี้เฉียงของจริง
อืม
วาดหน้าได้ปะ
มัน
ชู母ชู 大小，成熟，
มันกู
โช
清楚，
โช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 
完成清的的有。
ไม่มีใครรู้
อยู่ตั้งใจวาด
ไม่มี <laughs> ไอ้ลุงหน้าไข่ได้นะ
เออไอคนนั้นแหละนึกถึงคนเดียวกันเลย
ลุงชูโชว์โช
注射
แล้วมึงได้เห็นรองเท้าเขาปะโคตรใหญ่อะ
ก็ตัวเขามันไม่สมประกอบอีกตั้งแต่ตัวเขาเลย ผมว่าไหมกูว่าตัวเขามันแปลก
คือตั้งแต่หัวเขาแล้วหัวเขาโคตรเหลี่ยมอะไม่รู้จะเรียกว่าเหลี่ยมหรือไข่ดีอะ
ๆเนี่ยคนเดียว
คือแบบ คือกรามเขาใหญ่เข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นครับมันเป็น
เออแล้ว
พูดถึงหัวเรื่องกูว่าพระหัวเหลี่ยมเฉยเลย นี่คือบอกเขาทำไมว่าพระ
เหี้ย นั่งสมาธิบนเขาใช่ปะเขานะไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่างอื่นนะ
เอาเขาไม่สนใจเรา
ใช่แล้ว
อุ้ย
เศร้าอ่ะ ตาแพ้คนใส่ใจนะ
เหี้ยนี่ไม่อยาก
ตาแพ้คนใส่ใจ
มือกูสั่นเลยสัตว์ตั้งแต่เขาตอบแชทกูแล้ว
แพ้คนตาแพ้คนเอาใจใส่
เอส
ถามว่าฝนตกไหมกินอะไรหรือยัง กูเลยทักกูเลยทักว่า กูเลยทักไปบอกตาว่าเป็นเหี้ยอะไรเป็นโคน
เยี่ยมอย่าทำงั้นนี่
มือสั่นจริง
ไอ้มือสั่นในโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่แต่มือสั่นในคอมเนี่ยดิคือแบบเมาส์แบบไม่ตรงเลยอะ